ก็เกิดวิสาขะวันเพ็ญเดือน 6 พอดี หรือในตอนตี้เฮาเป๋นเดือน 8 เป็งเฮาพอดี นะ ตกเดือน 8 เป็งเฮาพอดี ทุกอย่างทั้งวันประสูติ จากนั้นมาแถม 35 ปี๋ เข้าไปแถม 45 ปี๋ เป๋น 80 ปี๋พอดี ก็ทุกสามอย่างนั้น สามเหตุก๋ารณ์นั้นมาตรงกั๋นพอดี ฉะนั้นเฮาต้านตังหลายจึงทำก๋านบูชากั๋น บูชา เฮาตังหลายก็ฮู้ว่าบูชามีกี่อย่าง มีสองอย่าง มีอามิสบูชาอย่างตี้เฮาตานบำเพ็ญไปนี่ ตานมีเขาเรียกว่าปัจจัยสี่ก็แล้วกั๋น ทีนี้มาแถมบูชาแถมประก๋านนึ่ง พระพุทธเจ้าเรียกว่าปฏิปัตติบูชา บูชาด้วยก๋านประพฤติปฏิบัติต๋าม ปฏิบัติต๋ามนั้นได้ตั้งแต่กองวัตร วัฒนธรรมประเพณีตี้เฮาทำกั๋นมาเนี่ย มีจะได้เฮาทำกั๋นมา เอาธรรมะของพระพุทธเจ้ามาปฏิบัติประจ๋ำวัน ประจ๋ำดำเนินชีวิต มีศีลห้า ศีลแปด มีก๋านประพฤติดี ประพฤติชอบ อริยสัจสี่ บอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างตี้เกิดขึ้นน่ะ พระพุทธเจ้าตรัสว่า เย ธัมมา เหตุปภวา เตสัง เหตุง ตถาคโต เป๋นต้น บอกว่าทุกสิ่งทุกอย่าง สภาวธรรมทั้งหลายมีเหตุเป๋นแดนเกิด จะเกิดขึ้นเพราะเหตุ จะดับไปก็เพราะเหตุ คือเหตุก็คือปัญหานั่นแหละ มีปัญหา บัดนี้เฮามาทำอย่างต่างๆ ก็เพราะมีปัญหา เฮามาทำบุญสุนทานก็เพราะเฮามีปัญหา เฮาอยู่บ้านมีปัญหาทุกสิ่งทุกอย่าง พระพุทธเจ้าว่า ถ้าปัญหาเกิดขึ้น อริยสัจสี่นี่แหละ สำหรับจะเป๋นธรรมตี้ประคองชีวิต เป๋นหลักการต้องแก้ชีวิต แก้ตี้ตั๋วเก่า แก้ตี้ต้นเหตุ แก้ตี้ต้นเหตุ จะไปแก้ปลายเหตุ จะไปเอาทิฏฐิเข้าใส่นะ และตลอดถึงยึดต๋ามหลักอริยมรรคมีองค์แปด อันมีตาน ศีล ภาวนาเป๋นต้น ท่านทั้งหลาย หมู่เฮาพุทธศาสนาของเฮาก็จะเจริญรุ่งเรืองสืบยาวต่อไปในคราวข้างหน้าตลอด 5,000 พรรษาและเหลือกว่านั้นก่อน ตั๋วเฮาก็จะมีก๋านพัฒนาขึ้นไปไป จ๋นเถิงนิพพานะปริโยสานัง ก็มีพระนิพพานเป๋นตี้สุดยอด เตสนาปริโยสาเน ในก๋านเป๋นตี้สุดแห่งพระธรรมเทศนา พุทธานุภาเวนะ ธัมมานุภาเวนะ สังฆานุภาเวนะ ด้วยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย ตลอดถึงกุศลผลบุญตี้หมู่เฮาตังหลายได้กระทำบำเพ็ญแล้ว จงรวมกั๋นเป๋นไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
หันทะ มะยัง สาธุกัง กะโรมะเส
สาธุ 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 อะระหะโต สั Sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
อิติปิโส
Nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe.
Niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhantu āyu vaṇṇo sukhaṃ.
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
Imāni.
Imāni.
Mayaṃ bhante.
Mayaṃ bhante.
Bhattāni.
Bhattāni.
Saparivārāni.
Saparivārāni.
Yagghe bhante saṅgho paṭijānātu. ขอพระสงฆ์ทั้งปวงโปรดฟังคำข้าพเจ้า บัดนี้ได้มีทายกทายิกาผู้มีจิตศรัทธา ได้น้อมนำมาซึ่งภัตตาหารมาถวายเป็นสังฆทานแด่พระสงฆ์
Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu. Sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā.
Sabbītiyo
vivajjantu.